สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดยูเทิร์นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เป็นสถานที่นั่งกิน ข้าวเย็นนะครับพบปะสังสรรค์นะครับบริเวณ ตลาดนัดยูเทิร์นจังหวัดศรีสะเกษครับ เราสั่งส้มตำไปครับตำ ป่าหอยดองนะครับนี่บรรยากาศหน้าร้านเพิ่น โอ้ส้มตำยำแซ่บครับพี่น้องครับตลาดนัดยูเทิร์นจังหวัดศรีสะเกษ อืม เอาละครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวีดัสสวัสดีพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยครับ